ครบรอบ 3 ปีมองช้างคาเฟ่แล้วนะคะ ตอนนี้ปัดรู้สึกดีมาก เพราะว่าที่ผ่านมาเราสู้ทุกปัญหาทุกวิกฤตมาโดยตลอด วันนี้มันเหมือนกับตอบโจทย์แล้วว่าทำไมเราถึงต้องสู้มาโดยตลอด เพราะว่าทุกคนน่ะได้มามองช้างคาเฟ่แล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่เราดำรงไว้ กิจกรรมของมองช้างคาเฟ่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมีการนั่งช้างชมธรรมชาตินะคะ อาบน้ำกับช้างนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงแฟนตาซีโชว์ค่ะ นั่นก็คือคัชชาโชว์นะคะพัทยานั่นเองค่ะ พร้อมทั้งมีมองช้างคาเฟ่ของเราในนี้เนี่ยก็จะมีมุมถ่ายรูปมากมายที่ปรับแต่งตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านที่มาเนี่ยก็ได้ภาพสวยๆที่ประทับใจกลับบ้านไปนะคะ ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ก็คือเป็นรังนกที่เป็นมุมถ่ายรูปใหม่ จริงๆแล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนมาต่อแถวถ่ายรูปกันเยอะขนาดนี้ แล้วกลายเป็นว่าชาวต่างชาติมามุมนี้เยอะมากขึ้นนะคะ ดังนั้นทำให้บัตรรู้สึกว่าโอเค ใจชื้นแล้วก็ฟินมากๆเลยกับความรู้สึกของเราเนี่ยก็ยังมีสายมูนะคะ ก็คือคัชชาคเนศเทวไลยนะคะ เราสามารถที่จะขึ้นไปสักการะได้เลยนะคะ องค์พระพิฆเนศและก็ทวยเทพเทวาทุกๆพระองค์นะคะ ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ากิจกรรมครบจบที่มองช้าง เพราะว่าเรามีทุกอย่างเลยนะคะ และเราพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ดังนั้นบอกได้เลยค่ะว่ามองช้างคาเฟ่ยินดีต้อนรับทุกท่าน และพร้อมเสมอที่จะทำให้ประเทศไทยของเรามีแหล่งท่องเที่ยวดีๆ ที่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในเมืองพัทยานี่เองค่ะ ทุกวันนี้ค่ะเราก็ทำหลายอย่างบริหารงานเองคิดงานเองทุกๆสิ่งเนี่ยทำเองโดยตลอด อย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทิ้งเลยก็คือการแสดงนะคะ แฟนตาซีโชว์เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คงไม่มีใครที่แบบว่าเอาน้องสัตว์เนี่ยมาแสดงได้เยอะขนาดนี้สำหรับคาบาเร่โชว์นะคะ ลูกค้ามาเห็นอาจจะไม่รู้จักเราด้วยซ้ำว่าเราคือใคร แต่พอเราได้ทำการแสดงออกไปแล้วเขายิ้มเขาชอบเขาเข้าใจเจตนาที่เรากำลังสื่อ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย จริงๆแล้วอะค่ะเราก็ทำเองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นฝึกสัตว์เอง แล้วก็คิดเองว่าโชว์นี้จะเอาอะไรอย่างเช่นจิ้งจอกเก้าหางที่เราก็เอา fennec fox มาร่วมอยู่ในโชว์ หรือจะเป็น jungle show เป็นโชว์คนป่าที่เราก็มีการเอางูหลาม มีการเอานกมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราก็อยากที่จะทำให้มันเป็นโชว์ที่ unique แล้วก็ทำอะไรให้มองช้างคาเฟ่เนี่ยมีสีสัน มองช้างคาเฟ่ของเรานะคะ มีการแสดงแฟนตาซีโชว์นะคะ นั่นก็คือการนำเอาสัตว์นานาชนิดนะคะ แล้วก็คาบาเร่โชว์จากสาวๆ สวยๆ แบบนี้มารวมกันนะคะ เราเรียกว่าคัตชาโชว์พัทยาค่ะ แน่นอนที่สุดว่านี่คือการแสดงที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเลยนะคะ เป็นการแสดงที่อยากจะขอบคุณนะคะ แทนน้ำใจของเรานะคะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆ ทุกคนที่มาที่นี่นะคะ ดังนั้นการแสดงของเรามีทุกวัน 4 รอบค่ะ 11โมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ่าย3โมงครึ่งและ5โมงครึ่งนะคะ แล้วพบกันที่มองช้างคาเฟ่บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านจริง ๆ จากใจที่ทำให้เราเนี่ยยังมีค่าอาหารสัตว์ ค่ายาในการรักษาสัตว์ต่างๆ เพราะว่าสัตว์มีบ้างที่ป่วย หรือพี่ช้างก็มีบ้างที่อาจจะมีอาการแปลกๆดูบ้าง ซึ่งก็ต้องใช้แพทย์มา ดังนั้นเนี่ยสัตวแพทย์ของเราเข้าตลอด สำหรับหมู่บ้านช้างพัทยานะคะ ก็เข้าสู่ปีที่ 49 นะคะ เขาเรียกว่าเข้าสู่ปีที่ 49 แบบภาคภูมิมากๆเลย หลายท่านเนี่ยก็อาจจะดีใจไปกับปัดที่เราสู้วิกฤตผ่านพ้นมาได้ แต่ว่าสิ่งที่เกินนั้นน่ะคือการที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เราอ่ะได้ยังมีงานในที่ที่แบบว่าเขาคิดว่าเขาอยากที่จะดูแลช้าง เราสามารถที่จะมีสถานที่พักพิงช้างแบบนี้ตลอดไปแน่นอนค่ะ
大家好，欢迎光临 Mongchang Cafe Pattaya 大象村，任多多去旅行，谢谢。
We warmly welcome you to Pattaya Elephant Village and Mongchang Cafe. Touch the Entertainment Cafe in Pattaya! Welcome!
และอย่าลืมนะคะมาเที่ยวมองช้างคาเฟ่นะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเรานำมาเป็นค่ายาและอาหารให้กับน้องช้างและเราสัตว์นานาชนิดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ อย่าทิ้งมองช้างคาเฟ่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ